สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับผมอยู่ที่ตลาดทุ่งนาครับผมตลาดทุ่งนานะฮะเดินในตลาดจังหวัดอุทัยธานีผมมาเจอสิ่งนี้ครับผมนี่ครับทุกคนรู้จักไหมฮะใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยเนี่ย มันเป็นของกินได้สิ่งนี้มันเป็นของกินได้ทุกคนแม่ค้าบอกว่าของโบราณเป็นเป็นขนมโบราณนะครับผมเดินมาแล้วมันสะดุดตาเหลือเกินเขาบอกว่าแม่ค้าว่าเป็นขนมที่มันชื่อแปลกขนมก็แปลกแล้วมันชื่อแปลกเลยขนมแดกงาใช่ไหมครับผมพูดไม่ผิดนะผมพูดไม่ผิดฮะขนมแดกงาครับทุกคนผมเองเนี่ยไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยกินมาก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกินขนมแดกงาเป็นครั้งแรกครับทุกคนอ่ะลองกันเลยฮะใครเคยกินที่บ้านเพื่อนๆมีไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะขนมแดกงาจังหวัดอุทัยธานีครับผม อ่ะเข้าปากฮะ เฮ้ย แต่อร่อยอ่ะ แต่อร่อยอ่ะนี่ มาใกล้หน่อยครับตากล้อง แม่ทำแม่ทำขนมไปได้มานานหรือยังฮะ
นานแล้วจ้ะ
นานแล้วนะ
อ่าตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายมาเรื่อย
รุ่นปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาเหรอ
ค่ะ
ขายที่ตลาดทุ่งนาเนี่ยนะ
ตลาดทุ่งนา
เอามาปั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
พอตำตำงาก็ข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็
แบบนี้ขายอย่างเงี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่ขายยังไง
สามตัวสิบจ้ะ
สามชิ้นเนี่ยสิบบาทเขาขนมแดกงาฮะทุกคนชื่อแม่งโคตรแปลก <laughs> ชื่อโคตรแปลกขนมแดกงา
เมื่อก่อนนี้เขาเรียกรับขวัญท้องข้าวเนาะ
ผมเคยกิน อ๋อ
ข้าวเราใส่ยุ้งเขาจะตำตำแล้วเอาเป็นรับขวัญท้องข้าวในยุ้ง
รับขวัญท้องข้าวที่เป็นเอ่อพิธีกรรม
อ่า เลยเลยมาแปลงมาขายอย่างนี้
อืมอืม โอ้โหแต่ว่าอร่อยทุกคนขนมแดกงามันนิ่มๆมันเหมือนแบบมีข้าวเหนียวใช่ไหมเป็นปั้นปั้นแล้วก็เอาตำกับงาอะไรลักษณะประมาณนั้นแล้วก็มีไส้นะครับโหอร่อยมากๆทุกคน โอ้เป็นบุญผมเหลือเกินที่ได้กินขนมแปลกๆแบบนี้ขนมโบราณที่ยังมีอยู่
ของโบราณไม่ค่อยเจอแล้วนะ
อืม ฮะ ดูจากจังหวัดไหนคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ